สวัสดีครับ ผมลี่ Overfly จากทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport ครับ
สวัสดีครับ Nunu จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นตำแหน่ง mid lane ครับ
ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นครับ ทีมก็เล่นเข้าขากันมากขึ้น สื่อสารกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่อนข้างพอใจครับว่าทีมเราคุยกันลงตัวมากขึ้น แล้วก็เรื่องสื่อสารปรับจูนด้วยครับ
ก็มีสะดุดที่เกม3อะครับ ก็สื่อสารกันไม่ค่อยดี แต่รวมๆก็ดีขึ้น
อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็เดี๋ยวพวกเราเอาไปปรับแก้กัน แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นครับ
ก็เกมต่อไปเราจะมีแข่งกับ E Arena วันที่ 13 กุมภาพันธ์ติดตามแล้วก็เชียร์ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยครับ เราจะทำให้เต็มที่ครับ
น่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกด้วยครับ เจอพี่เก่าจอมมี่ก็ขอให้เป็นแมตช์ที่สนุกครับ แล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วย พวกเราจะทำให้ดีขึ้น แล้วก็ปรับจูนจะคว้าแชมป์ให้ได้ครับในซีซั่นนี้
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร